สวัสดีครับ ผมนายธนาคาร สังข์ทอง รหัสนักศึกษา 16420511206 4 สาขาวิชา ระบบสารสนเทศธุรกิจดิจิทัล ภาคสมทบห้อง1/5 ครับ วันนี้มา present บทที่ 9 การสร้างระบบและการบำรุงรักษาครับ การนำระบบไปใช้นะครับ เมื่อทีมงานได้ดำเนินงานผ่านระยะการวิเคราะห์และออกแบบระบบมาแล้ว ระยะต่อไปคือการนำไปใช้ครับ ซึ่งจะนำแบบจำลองเชิงกายภาพมาใช้เป็นข้อกำหนดของระบบ เพื่อสร้างระบบใหม่ขึ้นมา โดยประกอบกิจกรรมสำคัญดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ สร้างส่วนประกอบของโปรแกรมครับ คือการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ 2. ตรวจสอบความถูกต้องและทดสอบระบบครับ 3. แปลงข้อมูล 4. ติดตั้งระบบครับ 5. จัดทำเอกสารระบบครับ 6. ฝึกอบรมและสนับสนุนผู้ใช้ครับ 7. ทบทวนและประเมินผลระบบภายในหลังการติดตั้งครับ การเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมคือการสร้างระบบขึ้นมาเพื่อใช้งานนั่นเองครับ ซึ่งมีผู้รับผิดชอบคือโปรแกรมเมอร์ โดยการเขียนโปรแกรมให้เป็นมาตรฐานที่นักวิเคราะห์ระบบได้กำหนดไว้ และการเขียนโปรแกรมจะประกอบด้วย 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ 1. ศึกษาเอกสารต่างๆ หมายถึงเอกสารที่ได้จากการวิเคราะห์และออกแบบระบบที่นักวิเคราะห์ระบบได้จัดทำขึ้นไว้ให้ประกอบด้วย แผนกระแสข้อมูล คำอธิบายการประมวลผลข้อมูล และรูปแบบการบันทึกข้อมูลทางจอภาพ รูปแบบ Output หรือรายงานต่างๆครับ 2. ออกแบบโปรแกรมครับ หลังจากที่โปรแกรมเมอร์ได้ทำการศึกษาเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องแล้ว โปรแกรมเมอร์ก็จะทำการออกแบบโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา และตัดสินใจแนวทางให้กับการพัฒนาในขั้นตอนนี้เกิดขึ้นผลสำเร็จครับ ข้อที่ 3 นะครับ การเขียนโปรแกรม หลังจากที่ได้ทำการออกแบบโปรแกรมที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือการเขียนโปรแกรม ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับภาษาคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชันที่ใช้เขียน เช่น Microsoft Visual Studio Java Python หรือ Microsoft Access เป็นต้นครับ 4. การทดสอบโปรแกรม โปรแกรมเมอร์จะดำเนินการเขียนโปรแกรมควบคู่ไปกับการทดสอบโปรแกรมเสมอ โปรแกรมเมอร์นอกจากตรวจสอบความถูกต้องในแบบภาษาที่เขียนแล้ว ยังต้องตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลโปรแกรมด้วย ซึ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับข้อนี้ 5. จัดทำเอกสารประกอบโปรแกรม เอกสารในที่นี้หมายถึง เอกสารที่ใช้ประกอบการเขียนโปรแกรม การจัดทำเอกสารดังกล่าว เพื่อประโยชน์ต่อการปรับปรุงแก้ไขโปรแกรมในอนาคตครับ การทดสอบระบบนะครับ การทดสอบโปรแกรมโดยทั่วไปจะถูกดำเนินการในขั้นตอนการเขียนโปรแกรมแต่เพียงเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เนื่องจากการทดสอบดังกล่าว เป็นเพียงการทดสอบในส่วนโมดูลที่โปรแกรมเมอร์เขียนเท่านั้นสำหรับเทคนิคการทดสอบโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเมอร์หรือผู้ที่ทำการทดสอบ สามารถดำเนินการทดสอบด้วย 2 วิธีนี้ครับ 1. Black Box Testing นะครับ เป็นการทดสอบฟังก์ชันการทำงานของระบบ ที่ต้องทราบเพียงว่าเมื่อมีการ Input ข้อมูลเข้าสู่ระบบแล้ว จะได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างไร โดยไม่สนว่าระบบจะมีกระบวนการทำงานอย่างไรครับ 2. White Box Testing เป็นการทดสอบโปรแกรมภายในว่ามีวิธีการเขียนอย่างไร มีการตรวจสอบฟังก์ชันการทำงานว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ โปรแกรมที่เขียนขึ้นมีข้อผิดพลาดทางเชิงตรรกะหรือไม่ มีการออกแบบตรรกะโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไรครับ ขั้นตอนการทดสอบระบบนะครับ จะมีขั้นตอนการทดสอบ ซึ่งโดยปกติจะมีประกอบด้วย 4 ขั้นตอนพื้นฐานด้วยกันคือ 1. การทดสอบหน่วยย่อย เป็นการทดสอบที่มุ่งเน้นการตรวจสอบความถูกต้องและข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นภายในโมดูล โดยปกติแล้ว การทดสอบหน่วยย่อยนี้จะดำเนินการโดยโปรแกรมเมอร์ที่พัฒนาโปรแกรมโมดูลนั้นๆครับ 2. การทดสอบการนำโปรแกรมมารวมกัน เป็นการทดสอบด้วยการนำโปรแกรมย่อยหรือโมดูลต่างๆ มาประกอบรวมเข้ากันครับ ซึ่งภายหลังจากการนำโปรแกรมต่างๆ มารวมประกอบกันแล้ว ระบบจะต้องทำงานโดยปราศจากข้อมูลผิดพลาดครับ 3. การทดสอบระบบย่อย เป็นการทดสอบระบบทั้งหมด ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า ในขั้นตอนนี้นักวิเคราะห์จะต้องมั่นใจว่าทุกๆโมดูลหรือโปรแกรมต่างๆ จะต้องทำงานร่วมกันโดยปราศจากข้อผิดพลาด หรือต้องตรงตามความต้องการของผู้ใช้ครับ 4. การทดสอบการยอมรับในระบบครับ คือการตรวจสอบระบบซึ่งจัดเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ผู้ใช้จะต้องยืนยันถึงความสมบูรณ์ของระบบ ว่าระบบสามารถรองรับกระบวนการทางธุรกิจได้ตรงตามความถูกต้องและครบถ้วนหรือไม่สำหรับการทดสอบระบบ การยอมรับในระบบนี้ประกอบด้วย 2 ขั้นตอนดังนี้ครับ 1. การทดสอบแบบอัลฟาครับ ทีมงานทดสอบจะทำการทดสอบระบบด้วยการจำลองสภาพแวดล้อมขึ้นมา เช่น การจำลองผู้ใช้งาน และชุดข้อมูลที่ถูกจำลองขึ้นมาป้อนเข้าสู่ระบบเพื่อทดสอบการประมวลผล โดยจะทดสอบซ้ำหลาย ๆ ครั้งเพื่อค้นหาข้อผิดพลาดครับ 2. การทดสอบแบบเบต้าครับ ทีมงานจะให้ผู้ใช้งานจริงทำการทดสอบระบบบนสภาพแวดล้อมจริง และใช้ข้อมูลจริงในการทดสอบครับ การแปลงข้อมูลนะครับ จัดเป็นกระบวนการส่วนหนึ่งของการติดตั้งระบบ และถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญ โดยมีจุดประสงค์คือ แปลงข้อมูลจากระบบเก่าให้สามารถใช้งานบนสภาพแวดล้อมของระบบใหม่ได้ ในการแปลงข้อมูลจะมีขั้นตอนและรายละเอียดมากมายที่จะต้องคำนึงถึง เพื่อให้การแปลงข้อมูลจากระบบเก่ามายังระบบใหม่มีความสมบูรณ์และถูกต้องมากขึ้น เพราะโครงสร้างข้อมูลที่จัดเก็บในระบบเดิมกับระบบใหม่ย่อมมีความแตกต่างกัน เช่น อาจใช้ชื่อฟิลด์ต่างกัน หรือกำหนดชนิดข้อมูลต่างกันครับ การติดตั้งระบบนะครับ การติดตั้งระบบด้วยการนำระบบใหม่มาใช้แทนระบบเดิม จะมีหลายวิธีด้วยกัน ซึ่งจะเลือกติดตั้งวิธีใดนั้นขึ้นอยู่กับภายใต้เงื่อนไขและความเสี่ยงที่แตกต่างกันประกอบด้วย 1 ครับ การติดตั้งเพื่อใช้งานระบบใหม่ทันที เป็นวิธีการติดตั้งด้วยการหยุดใช้งานระบบเดิม และเปลี่ยนมาใช้ระบบใหม่โดยทันที การติดตั้งวิธีนี้สืบเนื่องมาจากระบบเดิมกับระบบใหม่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่สามารถนำผลลัพธ์จากระบบทั้งสองมาเปรียบเทียบกันได้ วิธีนี้จัดเป็นวิธีการติดตั้งที่ง่ายที่สุดครับ 2. การปรับเปลี่ยนแบบคู่ขนาน เป็นวิธีการติดตั้งระบบที่ยังคงนำระบบเดิมกับระบบใหม่มาใช้งานควบคู่กันไป ด้วยการรัน2ระบบคู่ขนานไประยะหนึ่ง จนกระทั่งมั่นใจได้ว่าระบบใหม่มีความน่าเชื่อถือ จึงทำการยกเลิกระบบงานเดิมไป และหันมาใช้ระบบใหม่แทนในที่สุดครับ 3. การติดตั้งแบบทีละเฟส เป็นวิธีการปรับเปลี่ยนระบบด้วยการทยอยติดตั้งใช้งานทีละระบบย่อย เช่น เริ่มต้นจากระบบบัญชี โดยนำระบบบัญชีลูกหนี้มาใช้งานก่อน จากนั้นก็ค่อยเป็นระบบบัญชีเจ้าหนี้ และระบบบัญชีแยกประเภทตามลำดับเป็นต้นครับ 4. การติดตั้งแบบโครงการนำร่อง ในกรณีที่ระบบใหม่ต้องถูกนำมาติดตั้งใช้งานเพื่อตามหน่วยธุรกิจต่างๆ มากกว่า 1 สาขา เช่น ธุรกิจธนาคารที่มีสาขากระจายไปตามแหล่งที่ตั้งพื้นที่และจังหวัดต่างๆ ก็จะนำร่องด้วยการติดตั้งระบบใหม่ในสาขาใดสาขาหนึ่งก่อนครับ เพื่อลดความเสี่ยงและใช้เป็นโครงการนำร่อง เพื่อเตรียมพร้อมติดตั้งให้กับสาขาอื่นๆต่อไปครับ การจัดทำเอกสารนะครับ การจัดทำเอกสาร ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมสำคัญหนึ่งในระยะการนำไปใช้ แต่ในบางครั้งกลับเป็นกิจกรรมที่ทีมงานมักละเลยและมองข้าม ทำให้เอกสารไม่ได้รับการจัดทำขึ้นมา ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง ก็จัดเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องจากเอกสารคู่มือเหล่านั้น จะเป็นข้อมูลสำคัญให้ผู้ใช้ได้ทราบถึงวิธีการใช้งานและการปฏิบัติงานกับระบบและบำรุงรักษาระบบ รวมถึงการนำมาใช้เพื่อปรับปรุงโปรแกรมในอนาคตครับ การฝึกอบรมนะครับ ไม่มีระบบใดที่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ได้โดยปราศจากการฝึกอบรม ในขณะเดียวกัน หากเอกสารคู่มือได้รับการจัดทำเป็นอย่างดี ย่อมช่วยลดความต้องการด้านการฝึกอบรมได้ครับ แต่การฝึกอบรมขั้นต้นนั้น โดยเฉพาะภายหลังการติดตั้งระบบ ก็ยังมีสิ่งจำเป็น และประเภทของการฝึกอบรมแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันคือ 1. การฝึกอบรมผู้ควบคุมระบบ ระบบตามองค์กรทั่วไปมักขึ้นอยู่ภายใต้ความดูแลของบุคลากรแผนก IT หรือศูนย์คอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ รวมถึงการบริการงานสนับสนุนที่มีความจำเป็นโดยการฝึกอบรมให้กับพวกเขาเหล่านี้ครับ 2. การฝึกอบรมผู้ใช้ เป็นการอบรมที่มุ่งเน้นให้ผู้ใช้ปลายทางมีความรู้เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์เพื่อสื่อสารกับระบบ เพื่อให้สามารถตอบโต้กับระบบได้ และปฏิบัติงานประจำวันตามกระบวนการทางธุรกรรมนั้นๆครับ การประเมินผลระบบนะครับ จุดประสงค์หลักของการประเมินผลก็คือ ต้องการประเมินผลระบบงานว่าระบบงานใหม่ที่ใช้งานเป็นไปตามความต้องการหรือวัตถุประสงค์ของผู้ใช้หรือไม่ มีข้อบกพร่องส่วนใดที่คิดว่าน่าจะได้รับการปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นด้านการฟังก์ชันการทำงานของระบบ การตอบโต้กับระบบ ความปลอดภัยของระบบ รวมถึงเอกสารคู่มือประกอบการใช้งานเป็นต้นครับ และจะมีแบบประเมิน แบบสอบถามดังนี้ครับ 1 ครับ แบบสอบถามประเมินความพึงพอใจของผู้ปฏิบัติงานที่มีต่อระบบใหม่ครับ 2. แบบสอบถามความประเมินความพึงพอใจของผู้บริหารที่มีต่อระบบใหม่ครับ 3. ผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ปฏิบัติงานที่มีต่อระบบใหม่ครับ การบำรุงรักษาระบบนะครับ กิจกรรมของงานบำรุงรักษาประกอบไปด้วยการเปลี่ยนแปลงโปรแกรม ขั้นตอนหรือเอกสารต่างๆ เพื่อให้มั่นใจถึงความถูกต้องด้านการปฏิบัติงานของระบบ โดยกิจกรรมเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการบำรุงรักษาระบบจะมี 4 วิธีดังต่อไปนี้ครับ 1. การบำรุงรักษาระบบด้วยการแก้ไขให้ถูกต้อง บางครั้งข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ได้ถูกค้นพบระหว่างการทดสอบ แต่กลับค้นพบในระหว่างการใช้งานจริง โดยปกติได้รับการแก้ไขอยู่บ่อยครั้งในช่วงระยะเวลา 1-2 ปีแรกนะครับ จนกระทั่งข้อมูลผิดพลาดน้อยลง จนแทบไม่เหลือให้พบเห็นครับ 2. การบำรุงรักษาระบบด้วยการดัดแปลงครับ เป็นการบำรุงรักษาด้วยการดัดแปลงหรือปรับระบบให้สามารถรองรับสภาพแวดล้อมใหม่ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง เช่น กรณีที่มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และระบบปฏิบัติการครับ 3. การบำรุงรักษาระบบด้วยการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เป็นการบำรุงรักษาระบบด้วยการปรับปรุงกระบวนการที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ระบบสะดวกยิ่งขึ้นครับ รวมถึงการเพิ่มคุณสมบัติใหม่เข้าไปในระบบ 4. การบำรุงรักษาระบบด้วยการป้องกันครับ เป็นการบำรุงรักษาเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะส่งผลโดยตรงต่อระบบ เช่น การออกแบบให้ระบบสามารถรองรับปริมาณข้อมูลที่แนวโน้มในอนาคตจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล การออกแบบระบบความปลอดภัยเป็นต้นครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ